ไหลมาแล้วก็ อุ้ยเอ้าเข้าโอ้โหแล้วเตะครับโอ้โห มาโดนบอลนะครับน้องฟิวนี่เกือบจะได้ประตูจากน้องฟิวครับไม่น่าเชื่อฝนตกแน่นอนครับ แล้วโยกข้ามมาฟิวโอ้โหลูกนี้ฟิวตีลังกาครับโอ้โหมาจักรยานโซ่หลุดครับจากน้องฟิว เอายังไงวะยังไงวะไอ้ปั๊บปั๊บปั๊บไอ้ปั๊บปั๊บปั๊บไอ้ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหลงไปโอ้โหกรรมการเป่าจุดโทษครับโอ้โห น้องฟิวโอ้โห
จริงเปล่าจริงเปล่า
เป็นจุดโทษครับโอ้โหน้องฟิวได้จุดโทษนะครับแล้วตอนนี้เราก็จะให้น้องฟิวเป็นคนยิงนะครับ
ผมว่ากรรมการมีเอี่ยวแล้วล่ะ10,000เนี่ย
ฮะน้องฟิวจะเป็นคนยิงครับ
ฟิวสู้เขาเฮ้ยมันไข้ไปหรือเปล่า เกณฑ์ออกมามึงติวขนาดไหนก็ได้เดิมแหละ ยังไงก็ไม่ครับ คนที่สอง ยังไงก็ไม่ครับ คนที่